ที่คนนี้กัดหลอดแล้วก็เอากระดาษสักอย่างมาถูๆแล้วก็ยิ้มยิ้มทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นทุกคน ทุกคนมันยืดเหมือนกับชีสเลยทุกคนเฮ้ย ได้มีคลิปใหม่ <laughs> เขาบอกว่าถ้าเราแกะหลอดอย่างนี้ออกมานะทุกคนแล้วก็เอาทิชชู่ถูทุกคน พอถูเสร็จแล้วเราดึงทุกคนมันจะยืดเหมือนชีสเลยทุกคนเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เป็นได้ไหม
เป็นไปได้ไหม
เอานะ โอเคโอเค นะฮะ
ไหนอ่ะเบล โอ้
เฮ้ย
ย
เขาถึงให้ผมเป็นอาจารย์ใน TikTok ทุกคน
สวัสดีค่ะอาจารย์
เมื่อคืนผมนอนแล้วก็คิดว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ทุกคนทำไมมันถึงไม่ยืดเหมือนชีสแต่ว่ามันขาดทุกคนผมจะมาลองอีกแท่งหนึ่งทุกคนเดี๋ยวคนหาว่าผมไม่พยายามทุกคนมาเดี๋ยวเราจะลองแล้วทุกคนจะยืดชีสหรือเปล่าทุกคนมา3 2 1มา3 2 1
เฮ้ย
ผมทำได้ทุกคน คลิปนี้ยังไงฮะทุกคนเอากระป๋องน้ำอัดลมสไปซ์โค้กแล้วไงทุกคนเอาไม้มาวางแล้วก็เอาแม่เหล็กมาตั้งเอาเหรียญมาต่อกันอย่าบอก โอ้ทุกคนเหรียญหมุนอย่างกับเวทมนต์ทุกคน เป็นไปได้จริงเปล่าวะเดี๋ยวไปแอบก่อนนะ
ไม่ต้องแอบแล้วมานี่มาด้าวันนี้ดีมีคลิปใหม่
ได้ เขาบอกว่าเราสามารถทำให้เหรียญมันหมุนหมุนหมุนแล้วก็มันตั้ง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 แล้วก็มันหมุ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 นได้ทุกคน
ทำไม
ไม่มันเท่ดีมันเป็นทฤษฎีกฎแรงโน้มถ่วงทุกคนแม่เหล็กกับพ่อเหล็กนี่ผมมีผู้ช่วยอีกแล้วทุกคนเราตั้งกระป๋องอย่างนี้นะฮะทุกคนพอตั้งกระป๋องอย่างนี้เสร็จแล้วเราเอาแม่เหล็กตั้งนี้
โอ้โห
แล้วผมจะตั้งเหรียญนะได้แค่ว่าเป็นไปได้ไหม
แน่นอน
เราต่ออย่างนี้ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมแล้วลืมแล้วโอเคมินพร้อมปล่อยเปล่า
เพื่อนก็มาดู
ปล่อยล่วงนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีแม่เหล็กอยู่มิน
เออโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเค
3 2 1มา
ลองหนึ่งหนึ่งอ่ะ กูว่าแล้วไม่ได้
ไม่ได้
กลับบ้านเถอะไปทั้งสองคนนั่นแหละ
เอาถุงใสๆแล้วก็เอาดินสอสีมาทิ่มทุกคนโอ้ทุกคนเอาสีมาขนาดนี้แล้วก็น้ำไม่ไหลเลยเอามีน้ำออกทุกมีน้ำออกนี่มันแปลกมากทุกคนมันเป็นไปได้ยังไงทุกคนเอ้ยทุกคนได้วันนี้ดินมีคลิปใหม่
อีกแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเราใส่น้ำในถุงแล้วก็เรามัดใช่ไหมถ้าเราเอาดินสอแล้วก็มาทิ่มทิ่มไปใช่ไหมมันจะทะลุแล้วก็มันจะไม่รั่วทุกคน
จริงเหรอ
มาทุกคนมินมึงช่วยกูหน่อยมิน
โอเคไหม
ตื่นมาเราดินสอตอนเช้า
ผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าน้ำมันต้องไหลออกมาแน่นอน
พอเสียบทะลุไปทุกคนแรงดันจากอากาศนะทุกคนแรงโน้มถ่วงโลกกดเอฟเฟกต์ทุกคนมันจะย้อนแย้งแล้วทำให้น้ำไม่ไหล
ดีน่ะย้อนแย้งมากเลย
3 2 1มีมึงกลัวทำไมมึงเชื่อใจกูเปล่า
โอเคเชื่อ
3 2 1มา
เฮ้ยมัน smooth อย่างนั้นเลยเหรอวะ
โอ้ ทุกคน
มัน
คุณถือว่าผมเป็นศาสตราจารย์ไหมฮะ
ศาสตราจารย์ครับพอจับมือผมคารวะ
คลิปนี้ยังไงฮะทุกคนลูกโป่งแล้วก็ปากกาเอาปากกามาถูหัวถูหัวพูดดังไม่ได้ลูกตื่นแต่ว่าโอ้ทุกคนปากกาไม่ตกเพราะว่าสถิตไฟฟ้ามันสู้ทุกคนอ๋อคือถ้าออกจากลูกโป่งมันก็ตก
อะไร
มีคลิปใหม่
ทุกวัน
เอาไปมันเกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตทุกคน
อีกแล้วเหรอ
เอาไปถูที่หัวใช่ไหมมันส่งพลังมาแล้วมันทำให้เราจับอย่างนี้
อ่ะฮะ
แล้วก็ปากกาอยู่นิ่ง
อืม
ทุกคนเราเอาลูกโป่งมาถูทุกคนขนลุกเลยทุกคนดูทุกคนขนลุกเลยทุกคนโอเคมาทุกคน ถ้าผมจับอย่างนี้ตกใช่ไหมแต่ถ้าผมตั้งบนลูกโป่งมันจะไม่ตกทุกคน ดินมาใกล้ๆดินมาใกล้ๆดิน เราทำอะไรผิดวะในวิดีโอมันเป็นแบบนี้อีกรอบทุกคนผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้3 2 1มา
ฮ่า
ไปแล้ว
ไปไหนอะ
ไอเด็ก
ไอ
กระป๋องโค้กแล้วก็เอาไฟแช็กทุกคนเอามาขูดขูดขูดจะเกิดอะไรโอ้ทุกคนคือถ้าเราไม่อยากเปิดแบบง่ายๆต้องมาเปิดแบบยากๆกับไฟแช็กนี่เหรอทุกคน ดูคนแท็กผมดีทุกคนคือไม่ทำอย่างนี้คือบาปอีกแล้วใช่ไหมทุกคน
ไอ้
วันนี้มีคลิปใหม่ฮะทุกคน
คลิปอะไรอ่ะ
คนแท็กเยอะมากจนผมไม่มีเวลาเลี้ยงลูกเลยทุกคน คนแท็กปกตินะฮะทุกคนถ้าเราจะเปิดโค้กใช่ไหมทุกคนเราก็จะเปิดแบบนี้ใช่ไหม แต่วันนี้ผมซื้อโค้กมาใหม่แล้วก็ผมซื้อไฟแช็กมาเลยทุกคนพอดีว่าพี่ไม่ดูดบุหรี่อะน้องพี่ก็เลยไม่มีไฟแช็กน้องเลยแต่ว่าเป็นไปได้ไหม
มันไปได้อยู่แล้ว
เป็นไปได้3 2 1มาดา
เอ้ยเปิดง่ายง่ายไม่ชอบ
อุ้ยเปิดได้จริงๆเหรอดาไอช่วงนี้ผม top form ว่ะน้องๆอีกรอบนึงแล้วกันอ่ะผมทำให้ ทุกคนเป็นไงเฮ้ยไอ้นี่มันทำได้จริงๆทุกคนลองไปทำกันดูนะทุกคนแต่วันนี้ขอไปเลี้ยงลูกก่อนทุกคนเฮ้ยทุกคนไปละ เขาเอาที่หนีบกระดาษมาแล้วก็แกะออกมาเพื่ออะไรทุกคนโอ้ hot water เอาน้ำรถ เหล็กที่มันเบี้ยวๆกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุกคนขี้โม้อีกแล้วผม
เฮ้ยอย่าตกใจ
วัด เขาบอกว่าถ้าเราแบะที่หนีบกระดาษนะฮะทุกคนแกะออกมาอย่างนี้นะฮะทุกคนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำร้อนแล้วก็ใส่ปุ๊บ มันจะกลับมาเป็นอย่างนี้นะ
จริงเหรอ
เออมันจะม้วนอย่างนี้เลย โอเคทุกคนมา
อย่าใช้หมดนะเดี๋ยวลูกไม่มีนมจะกิน
ผมว่ามันเป็นไปได้ทุกคนของอย่างนี้นะฮะทุกคนมันเป็นพลาสติกผสมกับ
มันเป็นเหล็กไง
มันเป็น3 2 1มาได้ ในคลิปคือมันจะบุบบุบอย่างนั้นเลยนะ
เฮ้ย
บุบบุบบุบ ลงทุนซื้อทั้งกล่องทุกคนมาอีกนะ โอ้โหทุกคนโอ้โหทุกคนนี่แหละคือความสวยงามของวิทยาศาสตร์ความผิดพลาดจะทำให้เราก้าวต่อไป เอาเกลือมาโรยเอาโรยมาเกลือแล้วก็เอาไข่มาตั้งบนเกลือทุกคนโอ้คุณพี่เขาเป่าเกลือออกไปทุกคนแล้วโอ้ทุกคนไข่สามารถตั้งได้ทุกคนปกติ วันนี้ดาดิจะบอกว่าเจ๋งมากๆนะไข่ปกติจะเป็นแนววงรีใช่ไหมดาแต่ทีนี้ถ้าเราจะตั้งไข่ทุกคนเป็นแนวตั้งตั้งอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำวิธีการทำให้ไข่ตั้งได้
ไม่ตั้ง ไข่ไก่
<laughs> วิธีการทำนะครับทุกคนผมจะเอาเกลือมาโรยก่อนทุกคน
โรยบนไข่
ใช่นะฮะทุกคน
ดินเช็ดนะ
ดาวว่ามันเป็นไปได้ไหมตั้งไหม
ตั้ง
ไข่จะตั้งใช่ไหม <laughs> ผมก็เชื่อว่ามันมีทางที่ดีเพราะว่าเกลือนะฮะทุกคนมันแข็ง
ไข่ก็แข็ง
<laughs> คือตั้งอย่างนี้ก่อนพอเราตั้งได้เสร็จแล้วนะเราเป่าทุกคน โหทุกคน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  ทุกคนดูตั้งได้จริงๆทุกคนแต่ว่าต้องมีเกลือรองรับนิดนึง
ดินเช็ดนะไม่เช็ดแล้วดาง่วง
ดินง่วงไปแล้ว
นับไปด้วย
เอาปากกาหมึกๆแล้วก็มาเขียนบนจานแล้วก็เทน้ำลงไปโอ้แล้วก็ทำให้หมึกหลุดแล้วก็มาทำคล้ายๆกับหมึกเคลื่อนไหวทุกคนโอ้ดูดิทุกคนคนถือลูกโป่งแล้วก็ โอ้ทุกคนวันนี้ผมมีคลิปใหม่ทุกคนเขาบอกว่าเราสามารถทำให้หมึกเนี่ยเต้นได้ครับทุกคนเราเอาปากกาเมจิกใช่ไหมทุกคนแล้วก็เอาไปเขียนบนจานคนอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็เทน้ำอุ่นๆน้ำร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะเป็นมันจะเต้น
มันจะขยับ เหรอ
วิธีการทำนะครับทุกคนเราเอาจานแก้วใช่ไหมทุกคนเป็นกระเบื้องเป็นกระจกอะไรอย่างงี้ก็ได้ทุกคนเราเอาปากกาเมจิกอันใหม่นะทุกคนนะต้องอันใหม่นะทุกคนนะวาดทุกคนวาดลูกสองคน
น้ำดาอยู่ไหน
ดาตัวนี้3 2 1มา
นี่ได้มาฝาดหรือเปล่าใช้หมึกผิดหรือเปล่า
ทำไมมันไม่เต้นอ่ะ ผมเจอปากกาอีกแบบหนึ่งที่มันลบยากอะทุกคนไอ้นี่ถ้าคือไม่ออกคือมันไม่ออกนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมลองเขียนดูนะ3 2 1มาทุกคน
หนักกว่าเดิมอีก
ตายแล้วพ่อจะด่าไหมวะ ตายแล้วเดี๋ยวแม่กลับพรุ่งนี้พอดีเลย
แม่กับพรุ่งนี้
เอาขวดโซดามาแล้วก็เอาแอลกอฮอล์มาตั้งเอาแอลกอฮอล์มาใส่ทุกคนพูดผิดโอ้เอาถ่านมาขูดขูดทำไมทุกคนแล้วก็หยอดลงไปใช่ไหมโอ้ ทุกคนทำไปเพื่ออะไรทุกคน <laughs> มีน้องคนหนึ่งนะฮะทุกคนแท็กผมมาใน TikTok กับบังเดนบังดินต้องมาแล้วบังเดนเขาบอกว่าถ้าเราใส่โซดาแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ลงไปนี่มีแอลกอฮอล์ใหม่นะทุกคนแล้วก็ขูดขูดถ่านแล้วก็ใส่ถ่านลงไปมันจะขึ้นฟองฟู วิธีการทำคือเรามีโซดา1ขวดแล้วก็เรามีแอลกอฮอล์แล้วก็เรามีถ่านนะฮะทุกคนเราจะทำการใส่แอลกอฮอล์นะฮะทุกคนในนี้
บุ้ม
แล้วก็เราเอาถ่านนะฮะทุกคนไปขูดทุกคนขูดกับครกแล้วกันทุกคน พอเราใส่ใช่ไหมฟูทุกคน
ทานเลอะดินเช็ดนะ
ถ้าเลอะได้เลยใช่3 2 1มาดา ว้าวทุกคน วันนี้นะทุกคนผมบอกเลยว่าสำเร็จแล้วทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร แต่ผมบอกเลยว่า ไม่ต้องทำดีกว่าทุกคนมันเปลืองตังค์ เอากระป๋องโค้กกระป๋องน้ำอัดลมแล้วก็มาจิ้มจิ้มจิ้มอ๋อตัดตูดน้ำอัดลมไป ตัดข้างๆด้วยทุกคนเพื่อทุกคนอ๋อเสา Wi-Fi นี่เขากำลังจะบอกว่ากระป๋องโค้กสามารถทำให้เน็ตบ้านเราเร็วขึ้นทุกคนอ้าวทุกคน ผมเพิ่งไปดูมาดาเขาบอกว่าถ้าเราใช้กระป๋องโค้กนะฮะทุกคน แล้วก็เอามาตัดตัดตัดเป็นจานบินนะ แล้วก็เอาไปตั้งที่เราเตอร์เน็ตนะ จากเน็ตแบบธรรมดานะ ทุกคนครับนี่คือวิธีการตัดกระป๋องโค้กนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ถ่ายตอนตัดเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีของมีคม เราก็จะได้คล้ายๆกับกระบังลมนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองวัด speed ก่อนนะฮะทุกคน อัพโหลด 81 นะฮะทุกคน ดาวน์โหลด 80 ในคลิปเราเตอร์เขามีเสาแค่อันเดียวทำไมผมมี 6 อัน <laughs> ผมจะครอบตรงไหนอะ โอ้ทุกคนจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่ครับทุกคนเท่าไหร่ครับทุกคนโอ้ทุกคน79อ้าวอ้าวอ้าวเสียค่าโค้ก อ้าว ใครเป็นคนแท็กผม เอาถ้วยน้ำแข็งน้ำแข็งละลายแล้วไงทุกคนน้ำเย็นเอาลิปสติกโอ้มาเผาเผาเพื่อ เผาเสร็จแล้วกลายเป็นดอกไม้โรแมนติกนี่คือความฝันของผู้ชายคนหนึ่งที่จะทำภรรยามีคลิปใหม่แล้วดา
คลิปอะไร
คลิปนี้จะทำให้ cosmetic หรือว่าเครื่องสำอางไปอีกระดับหนึ่งนะคือดิจะทำของขวัญให้ดาวดิจะทำดอกไม้ที่มันโรแมนติกแล้วก็ตั้งที่หัวเตียงแล้วก็จุดเทียน
ซื้อแหวนทองให้ก็จบเลย
เราจะเอาน้ำแข็งมาก่อนนะฮะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำโอเค เราได้น้ำเย็นมาแล้วนะฮะทุกคนวิธีการทำต่อไปก็คือลิปสติกผมขโมยลิปน้องมาทุกคนเสียสละให้พี่ได้ทด น้องมาเอาไม่ใช่น้องเอาทุกคน3 2 1มาโอ้ทุกคนเฮ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วดาหยดดิวะเฮ้ย น้องมันด่าจริงเนี่ยนะนี่คือลิปใหม่ที่น้องผมยังไม่ได้ลงเลยนะทุกคน มาทุกคนทุกคนดูไปไอ้มันเป็นดอกดาเฮ้ยลิปหมดเลย <laughs> เหมือนกับดอกไม้เลยทุกคนดูดิ นี่คือของขวัญที่มอบให้ดา
ไม่เอาเอาไปทำอะไรวะ